สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆผมจะขอพูดถึงประเด็นที่พูดคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการปรับ rate การ drop ของ monster ใน map Pandora Island นะครับ ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันนะ อย่างค่อนข้างจะตึงเปรี้ยเลยนะครับ ผมในฐานะที่เรียกว่าได้รับผลกระทบน้อยนะครับ เพราะว่าผมเองหลังจากที่ทราบว่ามี top boss มาใหม่ ผมเองไม่ได้ไปทำการ re-gem ไม่ได้ไปทำการ craft อาวุธ ไม่ได้ไปทำการซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะเพื่อนๆเรียกว่าใช้ของที่ตัวเองมีอยู่มา reuse มันทานเลือดเยอะหน่อยก็เรียกว่ายอมจ่ายค่าเลือดไปประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ ตัวเองก็เลยเรียกว่า ไม่ได้รับผลกระทบหนักสักเท่าไหร่ ถามว่ามีผลกระทบบ้างไหม มันก็พอจะมีอย่างเช่นเรื่องของการที่เราไปตี monster ระดับกลางๆเงี้ยเรามีการอัปเกรดเวลตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้โอ้แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นการมา ฝึกตนที่เขาเหลียงซานตามที่ผมได้เคยบอกไปนะว่าพอผมมาฝึกที่ Pandora Island นะผมกลับออกไปที่ map ธรรมดานะโอ้ตีทั้ง Coco Beast ตีทั้ง Head Knock ตีทั้ง สายกระบองอ่ะ ลูมิแลมชาโดแลมตีสบายเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้นะครับ การปรับครั้งเนี้ยมันค่อนข้างจะ เรียกว่า ผมใช้คำว่า hardcore ได้ไหม มันปรับไปเลยอย่างเช่นมันมีกระแสผมใช้คำว่าขออนุญาตใช้คำว่ากระแสก่อนนะเพราะว่ามันยังไม่เป็นที่ตกลงกันอย่างชัดเจนนะเพื่อนนะคงจะมีการต่อรองกันอย่างเช่นจะมีการเอาโซทองออกไปเลยจาก top boss นั่นคือ top boss จะไม่ drop ฮะตัวโซทอง ถามว่า มันจะเป็นที่ เล้าใจให้เพื่อนๆเข้ามาล่า top boss กันต่อไหมนะครับ มันก็ต้องไปดูตัวอื่น ตัว Divine Rune โอเค รูนทอง use case ของมันเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน นะครับตัวรูนทองต้องไปดูอย่างตอนเนี้ยแน่นอนรูนทองสามารถใช้ได้แทน1หินเลยนะเท่ากับ1 Red Lord Stone ใช่ไหมนะครับเอาไปใช้ในการ craft แหวน นะครับระดับ Legendary ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ราคาเนี่ยมันไม่เท่ากับรูนทองอยู่ละเพราะโอกาส drop มัน 20% มันเยอะกว่านะครับ ถัดมานะครับในเรื่องของ Gem Shard Box นะครับ ซึ่ง ก็จะไม่ drop ใน monster ระดับเล็กระดับน้อยบางตัว แล้วก็จะลดเปอร์เซ็นต์ drop นะครับใน monster ระดับต่างๆซึ่งทางเกมก็ได้แจ้งว่ามันเป็นการรักษาสมดุลของเกมของของในตลาดเนาะซึ่ง ผมก็เข้าใจผู้ที่ลงทุนและทำของไปแล้วนะครับถ้าเป็นผมเอง รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้และผมลงทุนไปแล้วและอยู่ๆมีการปรับมันก็กระทบกับผม นะครับ แต่เนื่องจากผมเองนะครับ ไม่ได้ลงทุนไปในเมื่อมันมีการปรับแพทนะครับผมก็เลยขอพูดในฐานะคนกลางๆแล้วกันว่าความจริงเนี่ยมันก็สำคัญทั้งสองอย่าง นั่นคือ เราต้องเข้าใจผู้ที่ลงทุนไปด้วย นะครับสอง เราต้องเข้าใจเรื่องของสมดุลในเกมด้วยนะครับเอาจากใจของ Crypto Rock ถามว่า ของที่ drop จาก Pandora เนี่ยอุ้ยมัน drop เยอะ drop ให้ดี drop อะไรไหม เยอะ เอาแค่ monster ระดับเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมนั่งไล่ตีนั่งตีไปตีมาเนี่ยมันตีได้แบบสมมุติว่าของเราถึงนะครับ gem shard box 5% เนี่ย ได้เยอะนะเพื่อน ได้เยอะนะ ตีไปตีมาเนี่ย หลายกล่องเลยครับได้ฟรีฮะ gem shard box ได้ฟรี นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าจะลดเปอร์เซ็นต์ gem shard box ไหม แล้วแต่นะครับคือทางผู้พัฒนาคงต้องไปคิดให้ดีๆเพราะ1 Pandora Island นะครับไม่ได้เข้าฟรี นะครับต้องเสียเงินเข้า การเสียเงินเข้าก็คือต้องไปซื้อหินแดงบ้างเอาไข่นะครับไปวนลูปต่อกันบ้างนะเรียกว่ามันไม่ได้แบบอยู่ๆอยากจะเข้าก็เข้ากันได้นะครับก็ต้องใช้เงินเริ่มต้น นะครับ ในการเข้ามามีค่าใช้จ่ายในการเข้า นะครับต้องเอาไข่ ที่ลงฟาร์มไปแลกเป็นหินแดงนะครับ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ซึ่งไม่เหมือนกับ map อื่นๆเนาะ ซึ่งมันถูกรีหินทุก2ชั่วโมงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วบอสในตัว Pandora เนี่ยก็เรียกว่าโหด โหด ทุกตัวนะครับไอตัวเล็กตัวน้อยก็โหดบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็พยายามที่จะอัพตัวเองเนาะอัพ ศักยภาพของตัวเอง ทำเรื่องการป้องกันกันกายกันธาตุป้องกัน all damage taken นะครับเพื่อที่จะมาสู้กับ monster ใน map เนี่ยให้ได้ ผมยกตัวอย่างเลยแม่เปิ้ลนะบอกว่า ไปตีงูใน Discord Crypto Rock บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆไม่รู้เรื่องนะแม่เปิ้ลก็พยายามอัพตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะผมยกตัวอย่างขออนุญาตพาดพิงนะแม่เปิ้ลนะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างผมเองก็เหมือนกันความจริงผมไม่สนใจเลยนะ map Pandora Island เพราะว่าผมรู้ว่าของผมไม่ถึง แต่ผมก็กลัวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับเพื่อนๆเอาจริงๆเลยที่ทำเนี่ยทำคลิปเนี่ยกลัวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ด้วยความเป็นเรียกว่า เป็นตัวแทนผมใช้อย่างนี้กันผมเป็นตัวแทนคนนึงแล้วกันนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเกมนี้ในช่อง YouTube นี้นะครับ ผมก็เลยต้องพยายามอัปเกรดตัวเองลงเงินเพิ่ม ครับ up level สัตว์เลี้ยงลงทุนลงนั้นนี้แต่ผมก็ มองว่ามันก็เป็นโอกาสในการที่ผมอยากจะทำทุกสายอยู่ละแล้วผมก็ พอทำเสร็จเนี่ยผมไปใช้กับ map ข้างนอกได้ เหมือนมาฝึกวิทยายุทธอย่างที่ผมบอกอะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ ผลกระทบที่ผมได้รับอะเอาตรงคือ ผม ไม่ได้ผลกระทบมากนักแต่ผมที่จะมาพูดเนี่ยอยากจะพูดแทนทั้งสองฝั่ง หนึ่ง ผู้ที่ลงทุนเพื่อ Pandora Island เลยคือเขาเห็นบอสละเขาเห็นแล้วว่าเอ้ยเนี่ย gem เขาไม่ได้เนี่ยเขาต้องไป re-gem มากี่รอบ เพราะว่ามันเปลี่ยนเลยนะ monster ทางฝั่งนี้นะครับมันโจมตีด้วยธาตุเนี่ยหนักมากแล้ว range ในการโจมตีก็กว้างมากฮะถ้าของไม่ถึงจริง เดี๋ยวผมจะตีตัวเนี้ย garun อันนี้ไม่ได้ตีเพราะว่าแบบว่าอะไรอ่ะ มันจะมีการปรับเปลี่ยน rate นะเดี๋ยวเล่าต่อนะครับ ถึงไหนลืมเลยนะครับ <laughs> มาพูดถึงตัวอะไรนะการันใช่ไหมโอ๊บเรียกผิดเรียกถูกไม่รู้นะนะฮะการันใช่ไหมนะครับ นะครับ นั่นแหละทีนี้ทางฝั่งเกม ในการรักษาสมดุลของเกมผมว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องพูดแบบกลางๆนะรถบัสรถทัวร์จะมาลงผมอันนี้ผมก็ยินดีรับฟังนะครับเพื่อนๆนะฮะแต่ขอให้ลงกันด้วยความสุภาพนะครับผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น จริงๆนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆจากราคารูนทองนะครับที่มันสูงอยู่ระดับหนึ่งตอนนี้มันเริ่มต่ำลงต่ำลงต่ำลงแล้วก็ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นผมคิดจากตัวผมเองที่ตอนแรกล่ารูนทอง ผมเข้าไปตีตัวแพนด้ายักษ์อย่างเดียวเลยฮะ ซัดนัวเลยเรียกว่าผมนี่ ไปเหมาตะกแตนจากน้องแอร์เหมาตะกแตนจากน้องแบมเหมาตะกแตน เหมามาเพื่อตีเนี่ยแหละ แล้วถามว่า drop ไหม drop นะฮะ เราตีหลายตัวมันก็ต้อง drop สิครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดผมเนี่ยของยังไม่ค่อยถึงนะ ใช้เลือดหลายขวดอยู่ประมาณ15ขวดนะนี่ตีกับgarunนี่ก็ผมว่า15นะมีอย่างต่ำเลยนะครับเพราะว่าของผมเนี่ย ผมเอาจากที่มีอยู่มันมา reuse แต่สำหรับเพื่อนที่ของถึง ก็ต้องเข้าใจเขาอีกว่าเขาก็ต้องทำของมาลงทุนมาเนาะเพื่อที่จะมาสู้ กับ monster ทางฝั่งนี้ ผมว่าเราลองมาคุยกันมาหาจุดตรงกลางนะ ว่ามันอยู่ที่ตรงไหน นะครับลดเปอร์เซ็นต์การ drop โซทองไหม ไม่ถึงก็เอาออกไปเลย นะครับแต่ให้เปอร์เซ็นต์มันต่ำหน่อยเท่ากับทางกิกะตอนไหม 3% นะครับส่วน gem shard box เนี่ย ผมเห็นแล้วพี่รุธเอามาแชร์นะครับเป็นข้อเสนอที่จะยื่นไปกับทางทีมงาน บางตัวไม่ต้อง drop ไหมบางตัวลดเปอร์เซ็นต์ลงมา ผมว่าก็เป็น solution ที่ดี นะครับอย่าไปถึงกับปรับระดับ hardcore เลยนะครับก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายผมก็เองก็พยายามทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ค่อยๆพูดคุยกันนะเพื่อนๆนะเกมก็เรียกว่า คือตอนเนี้ยผมมองเกมนี้เป็นเกม ของ สำหรับตัวผมเองนะ เป็นเกมสำหรับเป็นเกมมิตรภาพ เป็นเกมที่สร้างมิตรภาพระหว่างผมกับเพื่อนๆ สร้างผมกับมิตรภาพกับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆคุณปอนคุณบอสพี่บอยนะครับป๋าเบิร์ดนะครับหลายๆคนคุณหัวอีกคนหนึ่งนะครับ เนี่ย ทำให้พวกเราได้มารู้จักกันรวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ใน Discord อยู่ในกลุ่มไก่หมุนอยู่ในกลุ่มสายฟรีขี้เหงาอยู่ในกลุ่มหลักกลุ่มอะไรนะครับตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นมิตรภาพที่มาเล่นกันสนุกๆแล้วสำหรับตัวผมเองเนี่ยเอาตรงๆนะเอาแบบตรงๆแบบ ตรงๆจากใจตอนนี้นะครับเล่นเพื่อ ความสนุกและมิตรภาพ ถามว่าเน้นแบบมันเป็น GameFi ที่แบบโอเคทุกคนต้องมองเรื่องรายได้มองเรื่องอะไรนะแต่สำหรับตัวผมเองตอนเนี้ยผมลงเงินลงทุนไปเพื่อ สร้าง คอนเทนต์ สร้างให้เกมมันยังแบบดู active สร้างให้พวกเรายังมีมิตรภาพสร้างให้พวกเรายังมีสิ่งที่เรียกว่ายังยึด ติด contact เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็น เรียกว่าคล้ายๆเป็นชมรม <laughs> นะครับอยู่เพื่อนๆผมทำตรงเนี้ยเพราะ ผมคิดอย่างนี้นะตอนนี้ นะครับผมทำเพื่อเอาสนุกแล้วอ่ะเอาเพื่อรู้สึกความท้าทายแล้วอ่ะอย่างออก patch ใหม่ Pandora พอออก patch ใหม่ มีความท้าทายเฮ้ยเราอยากจะชนะเกมอ่ะโอเคโดน ทางบริษัทโดนทางเกมออกแบบมาให้อ่ะเราอยากชนะ โดนละ ก็โดนทางเกมยั่วยวนละว่าอยากเอาชนะ patch Pandora ให้ได้อยากตี monster ให้ได้นะครับก็ต้องมาลงทุนเพิ่ม นะครับ เพื่อให้เอาชนะให้ได้มองอย่างนั้นแล้วมองถามว่าจะเอาทุนคืนไหมผมเป็นคนเบื่อง่ายเพื่อนๆ นะครับขออนุญาตนะฉากค้างนิดนึงนะเพื่อนนะฟังอย่างเดียว <laughs> ผมเป็นคนเบื่อง่ายเอาตรงนะให้ผมเข้า Pandora นะแล้วไปนั่งล่าบอสระดับกลางๆเนี่ยตีอยู่ปั๊บแล้วก็ออกเข้าตีออกเข้าตีออกเข้าเราไม่ได้ คือผมทำอย่างเงี้ยได้ไม่นานหรอก ทำได้ไม่นานจริงๆทำครบ30หินผมก็พักไปละหลายวัน <laughs> ผมค่อยกลับมาใหม่ นะครับหินผมเนี่ยจากที่เคยตั้งมั่นว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องลงโรงงานหินโรงงานไม้ไม่ให้ขาดไม่ให้ต่อเนื่อง ทำได้สักรอบสองรอบอ่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะเบื่อไปละมันคือมันไม่มีความท้าทายโอ้เพื่อนๆไปนั่งไถหินอยู่อย่างเดียวอ่ะ มันเรียกว่ามันเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์เนาะมันเป็นเครื่องจักรอ่ะนะครับมันไม่ได้มีความท้าทายความท้าทายความสนุกคืออะไรเฮ้ยเราตีเนี่ยตัวเนี้ย garun ตัวเนี้ยเฮ้ยมันจะ drop แบบโซทองไหมแบบโอ้ยถ้า drop เฮ้ยเราดีใจอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าตีแล้วให้มันของที่มัน drop ออกมาแล้วมันแบบเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราดีใจอ่ะเราแบบสนุกมันเริ่มแบบอะไรเงี้ยแต่ถ้าตีไปdrop ขอบ ขาวไป drop ขอบฟ้าไปขอบม่วงก็ drop มาหน่อยตอนนี้ก็เริ่มแบบเฉยๆละตอนนี้มีเป็นหลายร้อยละอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบ อ่ะ มันเลยทำได้ไม่นานเพื่อนๆ เป็นคนที่แบบ จะเรียกว่าเบื่อง่ายไหม <laughs> อย่างเงี้ยนะคือมันทำได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ ของผมไม่ถึงใน patch Pandora ผมก็เลย กลับไปตีทางฝั่ง map ปกติ ซึ่งก็โอเคเลย ผมก็มีคอกโคบีสให้ตี เหงาผมก็ตี Shadow Ram Rumi Ram ผมไปตีเฮดน็อกตอนนี้ว่าจะทำไอ้นี่ คือมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ ผมก็เป็นนี่นะ สไตล์ Crypto Rock นะ เล่าไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าผมจะทำตัว gem เขียว เพิ่มโอกาส drop Noxious Fang ติดไปด้วย แล้วไปตีมัน นะครับ คืออยากให้ drop ด้วยมือเราอ่ะเนี่ยผมเป็นคนที่แบบเหมือนกับอยากจะหาอะไรที่มันท้าทายตัวเอง ทำอะไรที่มันสนุก ความจริงไปหาซื้อในตลาดไม่กี่สิบบาท30-50 บาทมั้งเดี๋ยวนี้ราคาแบบถูกมากแต่ทำไมอยากทำให้มัน drop ได้เอง ตอนนี้มี 2 อันที่ผมยังทำ drop ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือตัว Treant Spirit นี่ไปแลกกับคุณปอนมา เอา Golem Heart ไปแลกคุณปอนมา Treant Spirit นานแล้วนะครับ Noxious Fang ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มี จะไปซื้อจากตลาดโอ้แป๊บเดียวเอาเงินจ่ายไปปั๊บได้มาละ ไม่ท้าทายเพื่อนๆอยากทำ gem เขียวให้ได้ Noxious Fang เนี่ยอันนี้ก็เป็นเป้าหมายเหมือนเล่นเกมนี้แล้วผมต้องมีเป้าหมายอ่ะมีเป้าแล้วอยากทำให้ได้ นี่เลยไปจนถึงอยากทำเจี๊ยบทองแล้วนะเอาจริง อยากทำเจี๊ยบทองแล้วแต่ยังไม่พร้อม ไม่พร้อมทางด้านไหนนะครับไม่พร้อมทางด้านการเงินนะเพื่อนๆอันนี้ชัดเจนเลย นะครับ <laughs> แต่ถามว่าอยากทำสักหนึ่งตัวไหมอยากนะเอาแค่ตัวเดียวพออย่างน้อยเอาให้มันได้สักหนึ่งตัว เนี่ยจะหน้ามืดทำอยู่แล้วแต่ดีนะครับ ค่าเทอมลูกค่าเรียนพิเศษค่าอะไรมาเบรกไว้ก่อน <laughs> นะครับ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ทำ ไม่งั้นนี่แบบไปแล้วเอาจริงๆไปแล้วไปแน่นะครับแบบพอดีไก่ไอ้เจี๊ยบดำผมออกบ่อยไงหลังๆมันออกบ่อยไงแต่ยังไม่เคยเข็ดไงยังไม่เคยเข็ดแบบว่า40-50 ตัวเปิดแล้วไม่เจอเจี๊ยบดำเลยอะไรเงี้ยณวันนั้นนี่อาจจะเข็ดนะเข็ดแบบเข็ดจำฝังใจเลยนะคือถ้าเงินไม่เหลือจริงๆนี่อาจจะไม่ทำนะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆกลับเข้าเรื่องของเรานะครับก็เดี๋ยวคงต้องไปพูดคุยถกเถียงหาข้อสรุปกันเนาะเอากันอยู่ที่ตรงกลางผมว่า balance ก็สำคัญนะครับอย่างเช่นเรื่องของราคาลูมิที่มันตกต่ำตอนนี้ที่เขาให้เสนอเนาะทางคุณหัวก็เสนอไปนะเพื่อนๆไปตามอ่านกันเองนะครับหลายๆความคิดเห็นเนี่ยผมว่าดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับเปอร์เซ็นต์ดงเปอร์เซ็นต์ drop อะไรต่างๆนะเอ้ยเราลองมาถกกันตรงไหนที่มันอยู่ณจุดสมดุลที่มันควรจะเป็น นะครับผมว่าทางเกมอาจจะใจร้อนรีบออก patch นี้โดยที่ยังไม่ได้คิดถึงสมดุลในเกมเนี่ย มากเพียงพอนะครับมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ซึ่งผมว่าพอมันเกิดเนี่ยมันกระทบแหละมันกระทบกับผู้เล่นที่ลงทุนนะครับอันนี้ก็เข้าใจนะเข้าใจแล้วก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ เกมเองก็อาจจะมีปัญหา นะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้สมดุลมันผิดเพี้ยนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆผมเองนะครับ เป็นสายกระบอง แต่ผมก็ลองไปลื้อค้น gem ฮะ garun แพ้สายกระบองกาลันแพ้สายกระบองนะครับผมก็ไป ค้นลื้อ gem เอา gem มา mix กันนะครับสุดท้ายก็ได้มาเป็นเซตนี้เพื่อนๆนะ โอ้โห mix กันมั่วซั่วเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมต้องการการกันธาตุไฟครับตัวการันเนี่ยโจมตีไฟแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาเม็ด gem นี้เข้ามาเพื่อทำ Fire Resistance 7% อันนี้ก็เข้ามาเพื่อ Fire Resistance 7% นะครับแล้วก็มีตัวChaos ที่กันอีก 7% นะสรุปสุดท้ายนะครับ กันไฟได้ 22% นะครับแล้วก็ Physical Damage Resistance 38% นะฮะ โดนโจมตีสูงสุดยังอยู่ที่110โอ้เยอะนะนี่ถ้าโจมตีมา110ทุกรอบนี่ผมต้องตีกับเขาประมาณ13แมตช์อ่ะตีกัน13แมตช์13ฮิตฮะนะครับไปคำนวณมาที่ MMV TOOLKIT เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า15ขวด up อาจจะมีเตรียมมาแล้วเรียบร้อยแต่อย่างน้อยนะ ขอตีทุกตัว จริงๆตอนนี้ก็ยังขาดอะไรนะแต่อันนั้นเป็นสาย pickaxe ไงพอเป็นสาย pickaxe ปุ๊บมันชักจะลำบากแล้วละพญานาคเนาะนะครับ นะ อาวุธเราไม่มี นะครับเรามีแค่สาย ขวานมีสายกระบอง gem เราพอ reuse ได้นะครับก็เลยเอาเท่านี้ก่อนอย่างน้อยแบบขอตีสักหน่อย นะครับมาแล้วก็ตีสักหน่อยจะปรับลงปรับ rate ก็ปรับกันก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่างน้อยตอนนี้ rate ยังมีลุ้นอยู่นะครับก็ลุ้นไปด้วยเลยโซทองนะครับจะให้ไหมเนี่ยตีครั้งแรกเลยนะอ่ะมาครับเพื่อนๆลุยกันครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เห็นผมเปลี่ยนที่ตีตัว garun นะครับพอดีผมตีตัว garun ไปสักประมาณครั้งสองครั้งอ่ะแล้วผมลืมทานยาเพื่อนๆนะครับ เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เดินหาใหม่เนี่ยใช้ประมาณ 3-4 หินก็เจอแล้วนะครับใช้เวลาไม่เยอะนะครับเจอบ่อยเจอง่ายนี่ garun อีกที่หนึ่งนะเจอได้2ที่ ตัวแพนด้าเจอได้3จุด garun ผมก็ว่าน่าจะเท่ากันแต่ผมนะตอนนี้ผมรู้2จุดละนะครับอ่ะ คราวนี้สัญญาว่าจะไม่ลืมกินยานะครับมาไปกันครับ ปั๊บ อุ๊ยเราตีเขา33มาเต็มแม็กเลยนะครับ หลุดไปไม่เท่าไหร่เพื่อนๆมันตีผมมา100กว่า ปั๊บ นะฮะ ความจริงเลนจ์ของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 75 ถึง 100 กว่าเรียกว่าตีผมหนักเกือบทุกไม้อะนะฮะ น่าจะต้องขวดใหญ่ตลอดนะครับเพื่อความชัวร์นะ ซัดเราแบบ หนักหน่วงทุกไม้อ่ะ ครึ่งทางแล้วฮะโอ้โห102ขอแบบเบาๆแบบ70อะไรอย่างงี้ไหม75อย่างงี้ไหม โอ้โหแล้วโล่ผมไม่ติดเลย โล่ผมไม่ติดเลย ลองเปลี่ยนทิศเดินหน่อยเผื่อโล่จะติดนะ ไม่ติดด้วยโล่นะ ไม่ช่วยกันเลยนะครับใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงนะครับ ผมตีเขาได้ทีละ33โอ้โหตีเกือบ100เต็มแม็กเกือบทุกไม้ หวาดเสียวเพื่อนๆพลาดไม่ได้จริงๆจัดใบเขียวไป1ใบฮะ นะครับ save เอาชัวร์ฮะตอนนี้ ติดโล่1ทีติดโล่1ที อีก2ไม้นะครับ33จุด33จุด ไม้สุดท้ายมาไม้สุดท้ายนะครับผมตีเขาได้33เมื่อกี้เจอตัวCrystal Shield Reflect กลับไปโค Reflect กลับไปนะครับก็เลยเหลือ31ไม้สุดท้ายครับอ่ะไปจบปิดเกมครับเพื่อนๆ ปาบ โอ้โหเหงาขั้นสุดเลยนะผมบอกเลย <laughs> ครับโอเคเพื่อนๆก็เป็นการตีตัว garun ตัวแรกของผมนะครับเรียกว่าไม่ drop อะไรให้เลย Divine Rune ก็ไม่ drop เม็ดม่วงก็ไม่ drop นะครับเม็ดทองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะโอ้ ขั้นสุดจริงๆแล้วทานเลือดไปเท่าไหร่โอ้โห นี่Empower Rune มา2อันนะโอ้โหเหงาสุดจริงๆนะครับอ่ะดูสิ ทานเลือดไปเท่าไหร่ นั่นประมาณ 15 ขวดนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็ตัวแรกนะครับของผมก็คิดว่าเดี๋ยวคงกลับเข้าโหมดปกติแหละนะครับคงไม่นั่งมานั่งไล่ล่ามันนะครับทานเลือดเยอะไปนะครับแล้วก็ drop อย่างนี้นี่โอ้โหเลิกคบกันดีกว่านะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆส่วนในเรื่องของ ทางต้นเรื่องเนาะที่ผมเกริ่นไปในรอบแรกก็เดี๋ยวทาง พี่ป๊อปนะครับจะมี AMA วันพุธนะเพื่อนๆที่ Discord Official ของทาง Morning Moon Village นะครับเพื่อนๆที่สงสัยก็สามารถที่จะเปิดไมค์ขึ้นมาสอบถามนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าพี่รุธน่าจะทำการรวบรวมคำถามเบื้องต้นไว้แล้วนะครับแต่ว่าอยากให้พูดคุยถกเถียงกันด้วยความสุภาพ <coughs> นะครับเป็นหลักดีที่สุดนะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ